หวัดดีครับหวัดดีครับ มื้อนี้พายเรือมาบักไกลเลยทุกคน พายเรือมาบักยางไกลเลยทุกคนห่างจากหมู่บ้านมาบักยางไกลเลย เพื่อนๆมองเห็นบ่มองไปไกลๆข้างหน้าจะเป็นหมู่บ้านผมทุกคน ผมพายเรือมาบักไกลเลยมาถ่ายวิวทิวทัศน์ให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ บรรยากาศช่วงไอ้น้ำ ไหลหลากเนาะกันยาตุลากะมันก็เป็นจังซี่ทุกปีแล้วทุกคนสำคัญว่าปีใดจะขึ้นน้อยขึ้นหลายเนาะปีนี้ก็รู้สึกว่าขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นทุกมือก็มีมือแห้งแน่มือเบาแน่ทุกคน ผมก็เลยได้พายเรือมาก็ถือว่าหลายกิโลเติบอยู่เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาละทั้งเข้ามาละกะทั้งคอมเมนต์หรือบ่คอมเมนต์กะขอขอบคุณขอบใจหลายๆ พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมมื้อนี้ผมพายเรือมาฮอดนี่เลยทุกคนนี่ มาฮอดป่าหม่องเขาหาเก็บเห็ดนี่เพื่อนๆเห็นบ่นี่เป็นป่าอันนี้ก็เอิ้นป่าไม้สาดเนาะบ้านผมก็จะเอิ้นป่าไม้สาด เป็นป่าสาธารณะทุกคนเป็นป่าสาธารณประโยชน์ เพิ่นให้ใช้ร่วมกันนั่นละแต่ว่าก็บ่ได้เป็นป่าสงวนละมั้งน่าจะเป็นป่าสาธารณะเพราะว่าคนในชุมชนหรือว่าคนในต่างถิ่นเขาสามารถเข้าไปหาหน่อไม้ป่าหรือว่าเขาไปหาเก็บเห็ดเก็บหยังก็ได้นะทุกคน นี่ บ้านข่อยก็เอิ้นต้นไม้สาดหม่องที่เขาหาเก็บเห็ดนั่นละทุกคน พาเพื่อนๆมาเบิ่งมาเยี่ยมมาชม กับบรรยากาศธรรมชาติค่อนข้างดี เพื่อนๆมองเห็นบ่น้ำเขาใกล้จะท่วมแล้วทุกคนนี่นี่ น้ำเขาใกล้จะท่วมป่าไม้สาดแล้วดิทุกคนเขาเหลืออีกบ่หลายทุกคนนี่น้ำก็เริ่มดันดันขึ้นมาความสูงเขาข้างในกับสูงแน่อยู่หน่อยหนึ่งแต่ก็สูงบ่หลายหรอกทุกคน เห็นบ่ทุกคนเขาใกล้จะท่วมป่าหาเห็ดแล้วทุกคน เออผมก็เลยพาเพื่อนๆมาเบิ่งเนาะ อุตส่าห์พายเรือมาตั้งบักหลายกิโลดิทุกคนพูนหมู่บ้านผมอยู่ไกลๆพู้นทุกคนพู้น หมู่บ้านผมอยู่ไกลๆพู้นพายเรือมาตั้งบักหลายกิโลเลย พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมภาพบรรยากาศช่วงฤดูน้ำหลากน้ำท่วมเนาะทุกคน อยู่ในนี่ก็บ่มีไผจักคนแล้วเด้ทุกคนมีผมอยู่อยู่ผู้เดียวทุกคนนี่ นี่ มีผมอยู่ในป่าดงคงไผ่อยู่ในกลางลำน้ำอยู่อยู่ผู้เดียวทุกคน บ่มีคนจักคนเลยก็ถือว่าเงียบแฮงทุกคน นะ ในน้ำก็บ่มีคนจักคนเลยมื้อนี้ทุกคนเพราะว่าเขาอยู่ช่วง สิบนาฬิกาอยู่เนาะสิบนาฬิกากว่าๆนิด ก็เลยแบบค่อนข้างจะเงียบแน่เนาะบ่มีไผจักคน พาเพื่อนๆมาเบิ่งภาพบรรยากาศน้ำขึ้นสูงอยู่ทุกคนถึงแม้ว่าเขาจะบ่ได้ขึ้นกระโทกโฮกฮากแต่ว่าเขาก็ขึ้นเรื่อยๆทุกมื้อทุกมื้อเขาก็เพิ่มพูนขึ้นมาเนาะก็เลยเฮ็ดให้น้ำไหลท่วมไปหลายพื้นที่เลย พอดีสบโอกาสผมก็พายเรือมาโอ้หลายกิโลแฮงก็ถือว่าเมื่อยอยู่ทุกคนพายเรือมาอยากพาเพื่อนๆมาชมภาพบรรยากาศสถานที่จริงเนาะ เออเห็นบ่เพื่อนๆเห็นบ่นี่ นี่ พาเพื่อนๆมาเบิ่งก็เหลืออยู่แค่หม่องนี้แล้วทุกคนเห็นบ่เป็นป่าสาธารณประโยชน์เนาะคนในชุมชนหรือว่าชุมชนใกล้เคียงหมู่บ้านใกล้เคียงเพิ่นก็มาหาเก็บเห็ดเก็บหยังอยู่หม่องนี้ล่ะทุกคน เห็นบ่เพื่อนๆเห็นบ่นี่ก็เหลือบ่สูงบันไดเดี๋ยวอีกบ่นานเขาก็จะท่วมแล้วล่ะทุกคนถ้าเขาขึ้นแบบนี้เขาขึ้นบ่หยุดบ่หย่อนจั่งซี้เนาะทุกคน แล้วก็เพื่อนๆเบิ่งนะสัตว์หลายๆชนิดเขาหนีน้ำเนาะทุกคนเห็นบ่เพื่อนๆมองเห็นบ่ จะมีแต่ฮอยฮอยไส้เดือนเต็มเลยเนาะทุกคนขนาดสัญชาตญาณของเขาถึงแม้ว่าเขาจะเว้าบ่เป็น แล้วเขาก็อาจจะบ่มีตาเด้ผมพยายามจับเขาเบิ่งหลายๆเทื่อแล้วผมบ่เคยเห็นตาสายเดือ ตาไส้เดือนจักเทื่อแล้วก็บ่เคยเห็นหูไส้เดือนจักเทื่อทุกคน อืมแต่สัญชาตญาณของเขาก็รู้ว่าภัยจะมาถึงตัวเนาะเขาก็พยายามหนีไปหาที่สูงเนาะทุกคน เออเห็นบ่ทุกคนคือจั่งโตนี่เห็นบ่นี่ทุกคนนี่เขาก็พยายามจะคลานหนีเห็นบ่ทุกคนนี่ ทั้งๆที่เขาบ่มีลูกตามีหยังเขาก็พยายามจะคลานหนีสัญชาตญาณของเขาก็รับรู้ได้จั่งใดว่าน้ำต้องมาท่วมเขาแน่นอนเขาต้องหาที่ที่ปลอดภัยกว่าเนาะ ให้พาเพื่อนๆมาเบิ่ง จั่งซี้ล่ะมันก็บ่ได้แตกต่างกับมนุษย์มนาเฮาเนาะมนุษย์มนาเฮาเวลาเจอภัยหรือประสบอุ อุปภัยอิหยังต่างๆเฮาก็ต้องหนีไปเนาะเออก็ต้องหนีก็ต้องแจ้งข่าวกันเนาะ ว่าหม้องนี้บ่ปลอดภัยเด้อจั่งซั้นจั่งซี้ แม่นบ่ทุกคนเฮาก็ต้องหนีไปหาที่ที่จะปลอดภัยกว่าอยู่เนาะทุกคนก็บ่ได้แตกต่างกับ ต่างๆหรอกเนาะทุกคน ถึงแม้ว่าเขาจะบ่มีหูมีอิหยังก็ช่างจมูกเขาก็บ่ได้มีดอกไส้เดือนเนี่ยผมพาเพื่อนๆได้เบิ่งนะผมเคยพยายามจับเขาเบิ่งหลายเทื่อจมูกเขาก็บ่มีเห็นก็มีแต่ปากซื่อๆนี่ล่ะทุกคนเขาก็ยังรู้ว่าน้ำจะมาท่วมเขาแน่นอนเขาก็พยายามเอาชีวิตรอดเนาะมันเป็นวงจรชีวิต บางโตบางหยังก็มาจบชีวิตในระหว่างเดินทางมันก็บ่ได้แตกต่างจากมนุษย์เฮาดอกเนาะทุกคนมนุษย์เฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะการเดินทางบางเทื่อก็บ่ได้สวยหรูเสมอไป แม่นบ่ทุกคน คือจั่งเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกันล่ะทุกคน บางเทื่อเฮาวางเป้าหมายไว้เฮาว่าเฮาต้องประสบผลสำเร็จจั่งซั้นจั่งซี้ บางเทื่อมันก็บ่ได้มาประสบผลสำเร็จเสมอไปเนาะทุกคน บางคนก็ <coughs> บาดเจ็บล้มตายระหว่างทาง หรือว่าบางคนก็มีประสบผลสำเร็จแหน่ บางคนก็กึ่งๆกลางๆแหน่ ผมก็ยังเคยบอกเพื่อนๆหลายเทื่อแล้วว่าทางที่ดีคือทางลาดยางเนาะ เฮาพยายามเดินสายกลาง อย่าตรงจนเกินไป หรือว่าอย่าอ่อนจนเกินไปเนาะทุกคน เฮาต้องคิดในใจเสมอว่าจักมื้อหนึ่งเฮาก็ต้องตาย การที่เฮาไปเอาเปรียบเฮาไปคดโกงผู้อื่นทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองที่เฮาได้มาเฮาก็บ่สามารถจะเอาไปได้แม่นบ่ทุกคน เออเฮาก็อืมเฮ็ดอิหยังอยู่หม้องใดก็สร้าง พยายามเฮ็ดให้ผู้อื่นเขาเดือดร้อนน้อยที่สุด อืม บางเทื่อเวรกรรมอาจจะมีจริงถึงเขาจะบ่ได้เข้าตัวเฮาโดยตรงเขาอาจจะไปเข้าพี่เข้าน้องเข้าลูกเข้าหลานเข้าเหลนเฮาเนาะ ผมถึงได้บอกเพื่อนๆว่าทางที่ดีคือทางลาดยางเฮาพยายามเดินสายกลาง บ่ตรงจนเกินไปแล้วก็อย่าอ่อนจนเกินไปขอให้มันไปพอดิบพอดีบ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดมากมาย ขอให้อัน เห็นบ่เพื่อนๆข้างหน้านะเรือผมจอดอยู่ทุกคนพู้นเรือผมจอดไว้พุ่นทุกคน ผมก็พาเพื่อนๆมาชมภาพบรรยากาศเนาะน้ำท่วม ครับผมหวัดดีครับหวัดดีครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ เออ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนะเด้อครับสิได้สิได้จำได้เนาะว่าเออท่านมาจาก ไสจั่งใดเนาะสิได้ไปเยี่ยมชมให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะเออ อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปในหยังก็ได้เด้ออย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปในหยังแหน่ก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งภาพบรรยากาศน้ำท่วมนี่เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาทักทาย ขอบคุณหวัดดีครับ เออ ขอบคุณครับผมหวัดดีครับผมที่เข้ามาทักทาย ขอบคุณขอบใจหลายๆพาเพื่อนๆมาเบิ่งภาพบรรยากาศ ขอโทษหลายๆเด้อบางเทื่อภาพอาจจะสั่นเนาะ นี่ ป่าหม้องนี้เป็นป่าหาเห็ดทุกคนหม้องเขาหาเห็ดหาหยัง อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปผู้ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะเด้อมาให้กำลังใจอย่าลืมกดปุ่มติดตามเนาะ เออ มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเฮ็ดจั่งใดคนเฮาได้เข้ามาแล้วเนาะได้เดินเข้ามาในสายนี้แล้ว กะความหวังลึกๆทุกคนก็อยากประสบผลสำเร็จกันทั้งนั้นบ่ว่าเฮาจะเฮ็ดอีหยังก็สร้างเนาะ เป้าหมายสูงสุดคือประสบผลสำเร็จเนาะในเมื่อเข้ามาแล้วก็เอออย่าลืมกดปุ่มติดตาม แล้วก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนะเด้อบางเทื่อก็สิได้ไปเยี่ยมชมให้กำลังใจเพื่อนๆแล้วก็ขอขอบคุณอีกหลายๆท่านที่เข้ามาแล้วก็ บ่ได้คอมเมนต์บ่ได้ลงเข้ามาคอมเมนต์ก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศนี่ บ้านข่อยเอิ้นป่าไม้สาดทุกคนป่าไม้สาด เขาเหลืออีกบ่สูงบันไดหรอกเดี๋ยวเขาจะท่วมแล้วล่ะทุกคนเพราะว่าน้ำเขาจ่อมาฮอดนี่ทุกคนเห็นบ่นี่น้ำเขามาฮอดนี่น้ำเขามาใกล้จะถึงแล้วเนาะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาเบิ่งภาพบรรยากาศป่านาทาม อันนี้เขาเอิ้นป่าไม้สาดหม่องเขาเก็บเห็ดหม่องเขาหาหน่อไม้เนาะอืม ผมก็พาย ผมก็พายเรือมาบักไกลหนึ่งทุกคน ห่างจากหมู่บ้านหลายกิโลเลยล่ะ พายเรือจากหมู่บ้านมาหลายกิโลเลยล่ะมาถ่ายภาพให้เพื่อนๆได้เบิ่งมาถ่ายสถานที่จริงให้เพื่อนๆได้เบิ่ง นี่สมัยเด็กน้อยนี่ผม ผมมุดเข้าไปในป่านี่ล่ะทุกคนนี่ผมมุดเข้าไปในป่านี่ล่ะป่าหาเห็ดนี่ล่ะทุกคนแล้วเขามี เขามีต้นไม้สายพันธุ์หนึ่งทุกคน เขามีต้นไม้สายพันธุ์หนึ่งทุกคน พอพอเดินผ่านไปนี่ทุกคน เฮาเดินผ่านไปพับนี่ตาเฮาจะบวมตามโตนะเฮาจะเป็นตุ่มเต็มไปหมดเลยทุกคน ทางวิทยาศาสตร์เขาเอิ่นต้นไม้สายพันธุ์อีหยังบุ แต่ว่าผมก็บ่ได้เข้าไปในป่าดงคงไพรในหลายปีแล้วผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะรู้มั้งต้นไม้สายพันธุ์นี่เนาะเขาเขาน่าจะมีประโยชน์ทางยาอยู่ทุกคนสมัยเด็กน้อยผมเคยจำไว้อยู่ เวลาผมเดินผ่านตัวนี้ผมจะเป็นแผลแผลน้ำโต แล้วก็ตาก็จะบวมปิดไปเลยทุกคนตาบวมจนปิดไปเลยเพียงแต่เฮาเดินผ่านซื่อๆทุกคนแต่ว่าซุมื้อน่ะผมก็จำบ่ได้แล้วละว่าต้นไม้สายพันธุ์นั้นมัน มันรูปร่างหน้าตาจั่งใดเนาะสมัยก่อนก็บ่ได้มีโทรศัพท์อิหยังก็เลยบ่ได้จดได้จำอิหยังไว้มากมายทุกคน เออผมก็อยากเห็นเขาอีกจักมื้ออยู่ผมจะได้ถ่ายรูปไว้ถ้ามื้อใดผมได้เข้าป่าเข้าดงผมจะมาถามคนหาเห็ดเบิ่งว่าต้นไม้สายพันธุ์นี่อยู่หม้องใดหม้องใดเดี๋ยวคนหาเห็ดเขาคงจะรู้เขาคงจะจำได้ดอกทุกคน เออ แต่เขาว่าบางคนบ่แพ้ก็มีเดะทุกคนแต่ส่วนมากนี่เขาว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเดินผ่านจะแพ้ทุกคน อืม ไอ้ต้นไม้สายพันธุ์นี่ก็แปลกๆคือกันบ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อแต่ว่าบางคนอยู่ในเมืองหลวงคงจะบ่รู้คงจะบ่เข้าใจแล้วเนาะมันก็มีต้นไม้มีพิษอยู่อีกชนิดนี้อีกชนิดหนึ่งนี่ทุกคน ว่าเป็นไปได้จั่งใดเดินผ่านซื่อๆก็ ตาบวมตาปูดตาบวมหมดทุกคนผมก็งึดแฮงทุกคน เขาน่าจะมีสรรพคุณทางยาอยู่เนาะถ้าเรามีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เราอาจจะเอามามาสกัดเป็นยาอาจจะดีอยู่ทุกคนผมว่าเขาอาจจะมีประโยชน์ดีกว่าเขาจะมีพิษเนาะทุกคน ผมก็เลยมาเล่ามาเว้าประสบการณ์สมัยโตน้อยๆให้เพื่อนๆได้ฟัง สมัยผมโตน้อยๆผมก็ชอบเข้ามาเก็บเห็ดในป่าดงคงไฟล่ะทุกคนบางเทื่อก็หลงป่าหลงหยังเนาะตามประสาเด็กน้อยหาลางเทื่อก็ฮ้องหากันเอาเนาะทุกคน เออก็เลยมาเว้ามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง พาเพื่อนๆมาเบิ่งภาพบรรยากาศค่อนข้างสวยงามเลยป่าดงคงไพรเนาะ เพื่อนๆเห็นหมอปูนบ้านผมอยู่บักไกลหนึ่งผมพายเรือมาพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมภาพบรรยากาศเพลินๆเนาะ ในช่วงฤดูน้ำท่วม ก็สั้นมื้อนี้ก็คลิปกะเออกะค่อนข้างยาวแล้วต้องสั้นมื้อนี้แค่นี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับหวัดดีครับผม